บอร์ดเกม โลกของโครโมโซมและสารพันธุกรรม ที่มาและความสำคัญ ชีววิทยาเป็นการศึกษาเกี่ยวกับชีวิต เป็นแขนงหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติที่ศึกษาด้วยขอบเขตที่กว้างแต่ประกอบด้วยหลายประเด็นที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและสอดคล้องกัน บอร์ดเกม คือการละเล่นหรือการทำกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นเกิดความรู้สึกสนุกสนาน และสามารถได้รับความรู้จากบอร์ดเกมนั้นๆ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการคิดและการจดจำเนื้อหาผ่านการเล่นบอร์ดเกม 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการเรียนวิชาชีววิทยาผ่านการเล่นบอร์ดเกมโลกของโครโมโซมและสารพันธุกรรม สมมุติฐาน เกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องของโครโมโซมและสารพันธุกรรมและมีทักษะในการคิด ขอบเขตการจัดทำโครงงาน ขอบเขตเนื้อหา 1. เนื้อหาเรื่องโครโมโซม 2. เนื้อหาเรื่องสารพันธุกรรม ขอบเขตประชากร เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนสุขิรินทร์วิทยา
นักเรียนกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 15 คน
ขอบเขตตัวแปร ตัวแปรต้นคือบอร์ดเกมที่สร้างขึ้น ตัวแปรตามคือผลลัพธ์ที่ได้จากบอร์ดเกม ขอบเขตสถานที่ ดำเนินการทำโครงงานนี้ภายในโรงเรียนสุขิรินทร์วิทยา ขอบเขตระยะเวลา เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน ถึง 15 มกราคม 2567 นิยามศัพท์เฉพาะ บอร์ดเกม หมายถึง การละเล่นหรือการทำกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกสนุกสนาน และสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ผ่านบอร์ดเกมที่เล่น เกมโครโมโซมหมายถึง บอร์ดเกมที่ทางคณะได้จัดทำสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการเรียนรู้ในรายวิชาชีววิทยา โดยการตอบคำถามผ่านเกมนี้ ความพึงพอใจหมายถึง ผลของการประเมินความรู้สึกของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. บอร์ดเกมวิชาชีววิทยา ช่วยในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีววิทยามากยิ่งขึ้น 2. ได้พัฒนาทักษะการจดจำเนื้อหาผ่านบอร์ดเกม 3. นักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนวิชาชีววิทยา ผ่านเกมโลกของโครโมโซมและสารพันธุกรรมในระดับมากที่สุด